สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาเปิดตัว ฟรีนะครับ ได้มาฟรี 17 ตัว ดูกันนะครับว่าจะได้สักตัวไหม จะเกลือไหม ลองมาดูกันนะครับ ลองเลยครับตัวแรก ไม่ต้องมีสูตรครับ <laughs> เรียบร้อยเกลือเป็นหนึ่ง วิกเตอร์ วิกต่อ ตัวที่สองครับ กดเลย เป็นไงเรียบร้อย โอ้ ตายแล้วสองตัวแล้ว ได้ฟรีตั้ง17ตัวไปแล้วสอง <coughs> ตัวที่สาม จะได้ไหมเบคแฮมเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับ3ตัวไปแล้ว เปิดรัวๆเลย ไป ตัวที่สี่ เป็นไง เงียบกริบอาซาโน ตัวสี่ไปแล้ว ต่อไปตัวที่ห้า ตัวที่ห้า โอ้โหตัวที่ห้าครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง รอไว้ครับขาย ตัวที่หก ต้องได้สักตัวเฮ้อ ไม่ได้ ตัวที่หกก็ไม่ได้นะครับ ต่อไปตัวที่เจ็ด มา โอ้ เรียบร้อยเหมือนกัน ตัวที่เจ็ด มันกี่ตัววะเนี่ย300ตัว ตัวที่แปดนะครับ ไม่ได้ <coughs> 8ก็ไม่ได้ขายทิ้ง ต่อไปตัวที่เก้า ที่เก้าก็ไม่ได้ ไม่ได้ก็ขายทิ้ง ต่อไปตัวที่10แล้วนะครับ สักตัวเฮ้อ โอ้ ที่10ก็เงียบกริบ ต่อไปครับ ตัวที่11 11 ไม่ได้ ขาย ไปตัวที่ 12 เรียบร้อย ต่อไปตัวที่ 13 โอ้โห ให้ยากจริงๆ 13 ก็ไม่ได้นะครับ ตัวที่ 14 ก็ไม่ได้นะครับ 14 ก็ยังไม่ได้นะครับ นากามุระ
ก็ อยู่
ตัวที่ 15 ก็ยังเกลืออยู่
โอเลโอ
ซานโตสนะครับ
มากินขนมแบบ
ต่อไปตัวที่ 16
ไม่ได้โอริโอ
เรียบร้อย 16 ก็ไม่ได้ แจ็คกิลิต ไปตัวที่ 17 นะครับ ตัวสุดท้าย
อันนี้มันรองเท้ามันหนึ่งสวย
ได้ไหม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  ได้มาตัว อาวาเลส อาวาเลส
แต่วันนี้ยังไม่มีลูกอม
ยังดีนะครับ ได้ตัวหนึ่ง โอ้โห ให้ยากเหลือเกิน ไป ติดตามกันไป เดี๋ยวก็ได้เอง บายบาย แค่นี้